สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะสองคลิปที่แล้วนะคะ เราก็พูดไปถึงเรื่องการทำสมาธินะคะ ซึ่งเราก็ได้รู้แล้วว่าการทำสมาธินั้นแบ่งได้เป็นสองอย่าง คือการทำสมถกรรมฐาน หรือการทำสมาธิ และอีกอย่างนั้นคือการทำวิปัสสนากรรมฐานนะคะ การทำสมาธิบางท่านอาจจะงง เพราะมีหลายสูตรหลายวิธี บางอาจารย์ก็บอกกำหนดลมหายใจเข้าออก บางท่านก็บอกให้เพ่งกสิณ บางท่านบอกภาวนาพุทโธ บางท่านบอกภาวนายุบหนอพองหนอ แต่ถ้าเราจับหลักได้แล้ว สมาธิก็คือเรื่องง่ายๆค่ะ สมาธิไม่มีอะไรมากมาย เพียงเป็นการที่เราสามารถทำจิตใจของเรากำหนดแน่วแน่ เพียงกับสิ่งเดียว ให้อยู่กับสิ่งเดียวได้ ตามที่เราต้องการเท่านั้น การที่เรากำหนดลมหายใจเพื่ออะไร ก็เพราะว่าใจของเรายังไม่แน่วแน่ ยังกำหนดสิ่งเดียวไม่ได้ มันฟุ้งซ่าน เราก็เลยต้องหาอุบายมาทำให้มันกำหนดแน่วแน่อยู่เพียงสิ่งเดียว สิ่งที่เราเอามาช่วยนั้นเรียกว่ากรรมฐานหรือกรรมฐานนั่นเอง เอามาเป็นเครื่องมือ หรือเป็นที่ทำงาน เป็นที่ฝึกงานของจิต เพื่อให้จิตได้รับการฝึกฝน จนสามารถอยู่กับสิ่งเดียวได้ ฝึกให้จิตทำงานเป็น เพราะที่แล้วมานั้น จิตเราทำงานไม่ดี ไม่มีคุณภาพ คอยแต่จะฟุ้งซ่านวุ่นวาย ไปโน่นนี่นั่นซุกซนไม่อยู่นิ่ง เลยต้องหาที่ให้มันอยู่ โดยเอาลมหายใจให้มันอยู่ กำหนดให้จิตอยู่กับลมหายใจบ้าง เอาพุทโธมาให้มันอยู่บ้าง เอากสิณมาให้จิตมันเพ่งบ้าง เดินจงกรมบ้าง นี่เป็นอุบายให้จิตมันอยู่ที่เดียว จับอยู่กับสิ่งเดียวได้ เมื่อจิตแน่วแน่สิ่งที่ได้คือสมาธิ ส่วนวิปัสสนานั้นเป็นอีกขั้นหนึ่ง โดยสาระหลักของวิปัสสนามีอันเดียวกันคือรู้เห็นตามจริง เรื่องการฝึกจิต ฝึกสมาธิ หรือฝึกวิปัสสนานั้น ทุกคนทำได้ทุกคน แต่จะเร็วหรือช้า อยู่ที่บุญกรรม และอยู่ที่ปัญญาญาณ อยู่ที่ความพยายาม ความตั้งจิตมั่น ความอยากทำอันแน่วแน่ของเรา ความเข้มข้น ความมีวินัยของเรา พื้นฐานบุญของเราในอดีต ก็มีส่วนช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะฝึกจิตได้เร็วขึ้น เรียกว่าบุญตั้งแต่อดีตชาติ ผู้ที่มีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ มักจะมีแนวทาง มีพลังจิตที่สูง และสามารถที่จะน้อมนำจิตเข้ามาฝึก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิหรือการฝึกวิปัสสนา เรียกได้ว่าการฝึกฌานหรือการฝึกญาณจะเห็นผลเร็วขึ้น ด้วยบุญบารมีที่มาแต่ดั้งเดิมในอดีตชาติ ได้แก่สัญลักษณ์ Lucky M สัญลักษณ์ดวงตาสวรรค์ สัญลักษณ์วงแหวนพฤหัสบดี และสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือ ผู้ที่มีสัญลักษณ์ดังที่ได้กล่าวมานี้ จะเป็นผู้ที่มีพลังจิตสูง มีญาณหยั่งรู้ มีดวงจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ หากจะทำการสิ่งใด หากมีความตั้งมั่นที่จะทำแล้ว สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ขอเพียงมีความตั้งใจจริงที่จะทำ และผู้ที่มีสัญลักษณ์ทั้งหมดนี้ เป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ เคยบำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตชาติ หลายภพหลายชาติ ส่งเสริมให้เป็นผู้ที่มีบุญติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นพรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่เกิด หากได้พรแสวงเพิ่มขึ้น ยิ่งจะส่งผลให้การบำเพ็ญเพียร การทำสมาธิ การนั่งวิปัสสนา ได้เห็นฌาน เห็นญาณได้เร็วขึ้น จึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าที่จะพลาดโอกาสอันดีงามนี้ หากท่านใดยังไม่เคยเข้ามานั่งทำสมาธิ วิธีอันดับแรกก็คือให้ท่านนั้นลองทำสมาธิก่อน ก่อนที่จะเข้าถึงขั้นวิปัสสนา การทำสมาธิเมื่อปฏิบัติได้ผลดีแล้ว สมถะก็จะนำไปสู่ผลที่เรียกว่าฌาน ฌานคือพอได้สมาธิลึกๆแล้ว แน่วแน่ดีขึ้นตามต้องการ ต่อไปก็จะเป็นฌาน ฌานคือสภาพจิตที่มีสมาธิเป็นแกน ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีงามอีก 2 3 4 5 อย่าง แล้วแต่ฌานขั้นไหนที่เป็นผลที่ประสงค์สำคัญของสมถะหรือจิตตภาวนา วิธีการทำสมาธิขั้นต้นง่ายๆนั้น แอดได้ลงทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ให้ผู้ที่สนใจที่จะฝึกทำสมาธิเข้าไปดู และได้ทำรายละเอียด คุณสามารถที่จะศึกษาทำตามวิธีการแบบง่ายๆได้เลย การทำสมถกรรมฐานก็คืออุบายฝึกจิต วิธีอบรมจิตให้สะอาดสว่างสงบผ่องใสจากนิวรณ์ คือความไม่เศร้าหมองหรือขุ่นมัว การฝึกจิตจนได้บรรลุฌานเป็นพระอรหันต์ทำให้ได้ความสามารถพิเศษ เรียกว่าอภิญญา 6 อย่างดังนี้คือ 1. อิทธิวิธี คือแสดงฤทธิ์ได้ 2. เจโตปริยญาณ คืออ่านใจคนอื่นออก 3. บุพเพนิวาสานุสติ คือระลึกชาติได้ 4. ทิพโสต คือมีหูทิพย์ 5. ทิพจักขุ คือมีตาทิพย์ 6. อาสวัคยญาณ คือรู้จักทำกิเลสให้สิ้นไป นี่คือผลสำเร็จขั้นสุดท้ายของฌาน หรือจิตจะปลอดพ้นหลุดไป หมายถึงหลุดไป หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีไม่ต้องการทั้งหมด เช่น ความเดือดร้อนวุ่นวาย สิ่งที่เป็นกิเลสทั้งหมด ถ้าเรียกว่าเป็นความหลุดพ้น แต่เป็นการหลุดพ้นเพียงชั่วคราว เมื่อจิตเราออกจากสิ่งที่กำหนดออกจากสมาธิ จิตก็จะสู่สภาพเดิมคือขุ่นมัวเศร้าหมองได้ เรียกว่ายวิมุตติ คือหลุดพ้นชั่วคราว ส่วนผลที่สำเร็จของวิปัสสนาก็คือญาณ เมื่อรู้ตามความเป็นจริง ผลที่เกิดคือญาณ ญาณคือตัวความรู้ หรือความหยั่งรู้ วิปัสสนาทำให้เกิดญาณ เมื่อความรู้แจ่มแจ้ง รู้ตามจริง เมื่อรู้ตามจริง จิตก็จะเป็นอิสระ หลุดพ้นจากสิ่งนั้นเด็ดขาดไปเลย ไม่หมุนมัวไม่ขัดข้องอีก เรียกว่า อสมยวิมุตติ หรือสมุจเฉทวิมุตติ คือหลุดพ้นเด็ดขาด สรุปคือภาวนามีสองอย่างคืออย่างที่หนึ่งจิตตภาวนาหรือสมถภาวนา หลักการคือทำให้จิตแน่วแน่อยู่กับสิ่งเดียวที่กำหนดได้ตามที่ต้องการ และทำให้เกิดฌานทำให้เกิดการหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ชั่วคราว อย่างที่สองคือ ปัญญาภาวนา หลักการคือ มุ่งเอาวิปัสสนาภาวนา คือรู้เห็นตามความเป็นจริง หรือตามสภาวะของมัน แล้วทำให้เกิดญาณ ความหยั่งรู้ทำให้เกิดการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อย่างเด็ดขาด การทำสมาธิการทำวิปัสสนาเจริญภาวนา ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ที่มีพื้นฐาน มีพลังจิตที่เข้มแข็งจากอดีตชาติ ย่อมจะได้เปรียบ หากคุณมีความตั้งใจที่จะทำจริง ย่อมจะส่งผลที่ดีต่อคุณ หากคุณเป็นผู้ที่มีดวงตาสวรรค์ มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีวงแหวนพฤหัส หรือมีเครื่องหมาย Lucky M นั่นคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณเป็นผู้ที่มีพื้นฐานในการสร้างบุญบารมี คุณมีฌานหรือมีญาณมาตั้งแต่ในอดีตชาติ หากจะเข้ามาสู่การทำสมาธิการทำวิปัสสนา คุณย่อมจะบรรลุได้เร็วกว่าผู้อื่นนั่นเอง เป็นการเสียดายเหลือเกิน ที่คุณไม่ใช้ความสามารถ ไม่ใช้พรสวรรค์อันวิเศษสุดของคุณนี้นำมาพัฒนาจิตให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองอย่างเข้มข้น การทำสมาธิ การทำวิปัสสนา เป็นการสร้างบุญที่สูงที่สุด มีอานิสงส์มากที่สุดกว่าการทำบุญชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การถือศีล การทำสมาธินั้นมีบุญมากกว่าทุกๆสิ่ง และการทำวิปัสสนาจะมีบุญมากกว่าการทำสมาธิขึ้นไปอีก ซึ่งบุญนี้เราสามารถที่จะอุทิศให้ใครก็ได้ อุทิศให้กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลาย และแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังส่งผลให้ชีวิตเราเกิดอุปสรรค เกิดปัญหาเจ็บป่วย หรือทำให้ชีวิตเรานั้นคับแค้น เกิดเรื่องเกิดราว ทำให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปได้ยาก เราสามารถที่จะทำบุญด้วยวิธีการนั่งวิปัสสนาหรือทำสมาธิ อุทิศบุญให้ทุกสรรพวิญญาณได้ นี่จึงเรียกได้ว่าพรสวรรค์ที่ท่านได้มาจากอดีตชาติ เป็นพรสวรรค์ที่วิเศษสุดๆ บางคนเจอชะตาชีวิตที่กำลังแสนสาหัส เจอวิบากกรรมที่กำลังกระทบกระทั่งให้ชีวิตนั้นลำบาก แต่ไม่คิดที่จะนำพรสวรรค์ที่ได้มาที่สวรรค์ให้มา สิ่งที่คุณมีมาตั้งแต่อดีตชาติ มารื้อฟื้น มาปฏิบัติ เข้าสู่แนวทางแห่งการทำสมาธิ ทำวิปัสสนา สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อที่จะนำบุญกุศลนั้นอุทิศบุญ ใช้หนี้เวรหนี้กรรม หากคุณยังคิดไม่ได้ ขอให้คุณนั้นจงรีบนำตัวเองเข้ามาสู่แนวทางดั้งเดิม มาประพฤติปฏิบัติ เข้าสู่วิถีแห่งการทำสมาธิ ชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมจากเจ้ากรรมนายเวร ให้เขาได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เขาจะได้ปลดปล่อยเรา และชีวิตเราก็จะดีขึ้น บวกกับการทำทาน การถือศีล ก็จะยิ่งทำให้ชีวิตเรานั้นราบรื่น มีกินมีใช้ไม่ขัดไม่สน ไม่มีใครมาคอยขัดแข้งขัดขา หน้าที่การงานก็เจริญงอกงาม สุขภาพก็จะดีขึ้น เรียกได้ว่าการสวดมนต์ภาวนาเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ได้อุทิศบุญได้อุทิศกุศล ชดใช้หนี้กรรมเจ้ากรรมนายเวร ได้ทำบุญ ได้อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มาช่วยเหลือให้เรานั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายควรที่จะนำไปปฏิบัติ หากยังไม่เข้าใจให้กลับไปฟัง ให้มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของสมาธิวิปัสสนาว่ามีประโยชน์ต่อตัวท่านเองแค่ไหน คลิปหน้าแอดจะนำรายละเอียด จะมาเฉลยให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าเหตุใดแค่การนั่งสมาธิหายใจเข้าหายใจออก จึงเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลมีอานิสงส์มาก เป็นการเรียนรู้ให้เข้าใจหลักการวิปัสสนาหรือการทำสมาธิ เข้าใจที่ไปที่มาผลแห่งการเกิดอานิสงส์ เพื่อที่จะได้เป็นการเรียนรู้ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะได้นำไปปฏิบัติจริง เมื่อได้เข้าใจแล้วจะได้มีความชัดเจนในการปฏิบัติ มีความมั่นใจ มีความเข้าใจได้อย่างถูกต้อง สำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาชมช่องมิ่งขวัญชาแนลแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กรุณานะคะ กดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันไว้นะคะ และท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยค่ะ คลิปหน้าอย่าได้พลาดการรับชม เรื่องราวที่คุณจะได้รู้ว่าเหตุใดการที่แค่นั่งหายใจเข้าหายใจออก จึงได้ผลบุญผลกุศลอานิสงส์แรงกว่าการทำทานหรือการถือศีล กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปหน้า ซึ่งสำคัญมากๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ